วันนี้เนี่ยมาพร้อมคลิปเด็ดๆนะฮะสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านเลย ที่ติดตามชมคลิปของเรามาโดยตลอดนะครับสำหรับผมเองเนี่ยท่านี้นี่ยากที่สุดสำหรับผมเลย แต่ผมว่าอาจจะง่ายสำหรับทุกท่านนะ ต้องมาดูกันนะ ผมว่าท่านี้เหมาะทั้งสำหรับคุณผู้หญิงผู้ชาย โดยเฉพาะคุณผู้หญิงครับ เป็นท่าผนวกเอา pelvic circle ที่เราหมุนเอว อย่างนี้จำได้ไหมครับ ที่เราหมุนอย่างเงี้ยนะครับที่เราหมุนอย่างเงี้ยจำได้ไหมครับ ที่เราหมุนเอว circle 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 ซ้ายขวานะครับนะแต่วันนี้ไม่ใช่มีแบบนี้จ้าเราต้องคุกเข่าเพื่อ fix เข่าให้นิ่งนะครับเพราะเวลาเราอยู่บนเตียงเราจะสามารถเป็นไงทำ
Okay.
pelvic circle หรือร่อนก้นของเราเอวของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับ บอกแล้วไงว่ามีเคล็ดลับนะครับ มีเคล็ดลับสำหรับทุกๆท่านเลย มาดูกันนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือนั่งความกว้างของขาก็ประมาณไหล่เหมือนที่บอกข้างต้นนะครับหลายๆคลิปนะฮะถามว่าความกว้างของขาหรือการยืนส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณไหล่ของเรานะครับนะเพื่อให้ฐานมั่นคงท่านี้นะฮะ basic ถ้าใครไม่เคยทำก็อาจจะทำไม่ได้ แต่ไม่ต้องกังวลง่ายๆท่านี้เรียกว่าท่าร่อนแล้วกันนะฮะเรียกท่าร่อนแล้วกันนะฮะประโยชน์ก็คือมันทำให้เอวนะฮะของเราเป็นไง นะครับถ้าสมมติเราอยู่ในท่าของ woman on top คือผู้หญิงอยู่บนผู้ชายนึกภาพออกไหมครับผู้หญิงอยู่บนผู้ชายแล้วเป็นไงโอ้นะครับแล้วเราเป็นไงเราเอวเราแบบโอ้นะฮะไม่ใช่อยู่นิ่งๆแล้วอยู่นิ่งๆแบบผู้ชายเบื่อเราแย่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องมี movement มีการเคลื่อนไหวนะเพื่อให้ประทับอกประทับใจคู่ครองของเรานะฮะสำหรับคุณผู้ชายท่านี้ก็มีประโยชน์เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันทำให้พลังของก้นของเอวมีพลังมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น pelvic swing ที่เราเคยดูกันมาแล้วนะฮะในคลิปก่อนๆหน้านี้ แต่ว่าเป็นไงฮะคลิปนี้เราต้องฝึกในการหมุนเอว ดังนั้นมันทำให้ curve ต่างๆเป็นไงสวยงามมากขึ้น วิธีการง่ายๆนะครับเท้าเอวก็ได้นะฮะเท้าเอวอย่างนี้นะแล้วหมุนเอวนะฮะไปด้านขวาก่อน แล้วแต่นะฮะขวาหรือซ้ายก่อนเอาถนัดเลย กวาดเอวกวาดนะฮะกวาด ให้เป็นวงกลมมากที่สุดถ้าไปข้างหลังเห็นไหมเอวไปข้างหน้าข้อสุดๆเลยไปข้างหน้าสุดๆเลย ไปด้านข้าง ไปข้างหลังกวาดเลยจ้ะเข่านิ่งไหมเราไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนเข่าได้เลยจ้ะเราใช้เอวเป็นตัวหมุนจุดหมุนอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะเนาะ ขวาบ้างซ้ายบ้าง สลับกันไป คราวนี้ถ้าเก่งขึ้นนะครับถ้าเก่งขึ้นไม่ต้องใช้มือกุมเอวแล้วนะฮะมืออยู่กับตัวนะฮะแล้วเราหมุน เบาๆก่อน เบาๆก่อน นะฮะเบาๆก่อนนะฮะนะหมุนนะฮะเห็นไหมหมุนนะฮะซ้ายขวานะฮะเบาๆก่อนถ้าดีขึ้นแข็งแรงขึ้นเก่งมากขึ้นก็ใส่ movement Movement เข้าไปเรื่อยๆ เข้าไปเรื่อยๆนะฮะใส่อารมณ์เราอาจจะเปิดเพลงไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อทำให้เรามีรู้สึกว่าโอ้โหมีสุนทรียะทางอารมณ์ที่มากขึ้นและทำให้เราออกกำลังกายได้เป็นไงดีมากขึ้นนะครับท่านี้โอ้ท่านี้ยิ่งทำยิ่งสนุกนะครับยิ่งสนุกเพราะมันทำให้เอวสะโพกแข็งแรงนะครับไปได้หมดเลยหมุน ไปได้ทุกทิศทางไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนพร้อมที่จะเป็นไง เวลาเรามีเซ็กจะได้มีความพร้อมมากที่สุดไงครับไม่ยากเลยเนาะแถมท่านี้ยังผนวกความเซ็กซี่ไปด้วย <laughs> นะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณฝึกเป็นประจำกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานก้น นะฮะนอกจากจะแข็งแรงแล้ว movement ของเขาคือการเคลื่อนไหวของเขาจะเป็นไปตามธรรมชาติและสวยงามกระตุ้นอารมณ์อีกฝ่ายให้รู้สึกว่าเรามีความยั่วยวนทางอารมณ์ทางเพศได้เป็นอย่างดีเลยครับเห็นไหมฮะว่าการออกกำลังกายทางเพศนอกจากทำให้ร่างกายแข็งแรงกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแข็งแรงแล้วยังสามารถมีประโยชน์ต่อด้านจิตใจคือเพิ่มความเย้ายวนยั่วยวนทางอารมณ์อย่าลืมไปฝึกกันนะครับแล้วก็เป็นฝึกกันบ่อยๆจะทำให้ท่าร่อนของเราเป็นไง สวยงามนะครับคลิปต่อไปมีอะไรมาฝากอย่าลืมติดตามชมกันนะครับบอกได้เลยว่าไม่มีที่ไหนพูดถึงคลิปของการออกกำลังกายทางเพศเยอะเท่าที่นี่อีกแล้วติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ